สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวจีนและชาวอาเซียน หลังเกิดเหตุตะลุมบอลระหว่างทีมเจ้อเจียงกับทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ในศึก ACL ฤดูกาล 2023-24 เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เกิดเหตุสุดอัปยศขึ้นในวงการฟุตบอลเอเชีย ที่สนามหูโจวโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ หลังจบเกมที่บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด บุกไปพ่ายเจ้อเจียง เอฟซี สโมสรในลีกจีนไป 2-3 ในการแข่งขันฟุตบอลรายการ AFC Champions League กลุ่ม H นัดที่ 5 โดยหลังจบเกมได้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้น โดยนักเตะของทั้งสองทีมมีปัญหาทะเลาะวิวาทกัน โดยทางด้านนักเตะของทีมเจ้อเจียง ได้พยายามบุกเข้าไปทำร้ายธีราทรบุญมาทัน นักเตะทีมชาติไทย แต่รามิลเซดาเยฟ กองหน้าของทีมบุรีรัมย์ได้พยายามเข้าไปห้าม ด้วยการล็อกคอดึงออกไป แต่กลับโดนผู้เล่นของทีมเจ้อเจียง กรูเข้ามารุมชกต่อย และเตะจนล้มลงไปกองกับพื้น และกรูกันเข้ามากระทืบซ้ำอีกครั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวจีนและชาวอาเซียน หลังเกิดเหตุตะลุมบอลระหว่างทีมเจ้อเจียง กับทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ในศึก ACL ฤดูกาล 2023-24 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวจีนกันก่อนเลยนะครับ โดยชาวจีนท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้าหากเตะบอลไม่เก่ง แต่ชกต่อยเก่ง ก็หยุดเล่นฟุตบอลไปซะ แล้วหันไปชกมวยแทน มุมมองท่านต่อมาครับ แบบนี้เรียกว่าการทะเลาะวิวาทหมู่ใช่ไหม คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า หากอีกฝ่ายเริ่มก่อน มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ที่ฝ่ายถูกกระทำจะมีการโต้กลับ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่เก่งเมื่อเตะในสนาม แต่พวกเราก็ไม่เคยกลัวใคร เมื่อพวกเราต้องไปเตะนอกสนาม จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า มันน่าจะเกี่ยวข้องกับการที่ทีมชาติไทยพ่ายแพ้กับทีมชาติจีนคาบ้านของตัวเอง และไม่คาดคิดว่าทีมบุรีรัมย์ของไทย ซึ่งเป็นเจ้าประจำของรายการ ACL จะพ่ายแพ้ให้กับทีมน้องใหม่ในรายการ ACL อย่างทีมเจ้อเจียงของจีน เท่ากับว่าเป็นการพ่ายแพ้ให้กับทีมจีนถึง 2 ครั้งในเดือนเดียว คนไทยจึงเสียสติไป ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มันคือความสูญเสีย เป็นเรื่องที่น่าอับอายสำหรับศิลปะการต่อสู้ของจีน คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากคุณโจมตีชาวจีนก่อนบนแผ่นดินจีน คุณก็จะถูกสู้กลับ จนกว่าจะพิการ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้แก่ผู้อื่น ไม่ว่าพวกเขาจะพ่ายแพ้หรือไม่ก็ตาม แต่ยังไงซะ พวกเราก็ชนะ ชนะคู่ต่อสู้ในสนาม ส่วนนอกสนาม พวกเขาก็ไม่เคยกลัวคู่ต่อสู้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า บอลแพ้ แต่คนไม่แพ้ แต่ที่สำคัญก็คือ บอลไม่ได้แพ้ ทีมเจ้อเจียงคือลูกผู้ชาย มุมมองท่านต่อมาครับ สร้างความเสื่อมเสียให้กับคนจีน ชาวจีนท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เล่นฟุตบอลไม่เก่ง แต่เก่งในการต่อสู้ ถ้าหากเกิดความขัดแย้งก็จะโกรธและทะเลาะวิวาทกัน ความรู้สึกคล้ายๆกับหมูกัดกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมเจ้อเจียง ได้โปรดอย่าอ่อนโยนจนเกินไป มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พวกคุณไม่สามารถเล่นฟุตบอลได้ พวกคุณคือเบอร์หนึ่งในการต่อสู้ คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันแทบจะไม่เคยได้ยินเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันระหว่างผู้เล่นชาวญี่ปุ่นเลย ชาวจีนท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถูกต้องแล้ว นี่แหละคือฟุตบอลจีน มุมมองท่านต่อมาครับ เตะฟุตบอลมันไม่ค่อย work แต่ถ้าหากเป็นการต่อสู้นี่ขั้นสุดยอด คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มันไม่สำคัญหรอกว่าจะผ่านเข้ารอบหรือไม่ แต่ถ้าหากคุณกล้ามาท้าทายถึงถิ่นจีน ก็ต้องได้รับการสั่งสอนบ้าง ทำได้ดีมาก และขอสนับสนุนทีมเจ้อเจียง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับจำเป็นต้องทุบตีให้หนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ ฟุตบอลไม่สามารถสู้ได้ แต่คนสามารถสู้ได้ คนของทั้งสองประเทศนี้เป็นเหมือนกับขยะ พวกเขาต้องถูกสังหารให้หมด เผ่าพันธุ์ของทั้งสองประเทศนี้ไม่ควรมีที่ยืนอีกต่อไป ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ฟุตบอลและบาสเกตบอลจีนมีความก้าวร้าวมากเกินไป คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ น่าอับอาย และชาวจีนท่านสุดท้ายได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ผู้เล่นจีนกล้าที่จะรังแกผู้เล่นไทย ซึ่งมีรูปร่างเล็กกว่าเท่านั้น และเมื่อเร็วๆนี้ เมื่อเจอกับทีมเกาหลีใต้ พวกเขากล้าแค่ขยับปากเท่านั้น เพราะว่ารูปร่างของพวกเขาตัวเล็กกว่าเกาหลีใต้ และไม่สามารถเอาชนะได้ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวอาเซียน หลังเกิดเหตุตะลุมบอลระหว่างทีมเจ้อเจียง กับทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ในศึก ACL ฤดูกาล 2023-24 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ธีราทร ราชาแห่งฟืน ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งเพื่อนร่วมทีมที่ได้รับบาดเจ็บเอาไว้ เพื่อให้เจอกับแม่ของเขา มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ แย่กว่าลีกอินโดนีเซียซะอีกนะ คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า พวกเขามักจะชอบหาเรื่องคนอื่นเสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ แต่ก็ยังคงดีกว่าประเทศโคโนฮะ ถ้าหากเป็นที่นั่น แฟนเจ้าบ้านก็จะขว้างปาขวดอย่างน้อย2ขวดใส่ทีมเยือน แค่นี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า กำจัดความไร้ระเบียบวินัยออกไปให้หมด คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวสิงคโปร์ครับ ทั้งสองทีมควรถูกแบนออกไปจากการแข่งขัน ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า มวยไทยถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกผ่านทางฟุตบอล มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ ฟุตบอลประจำหมู่บ้าน คอมเมนต์ท่านมาเป็นชาวอินโดนีเซียกล่าวว่า นี่คือผลจากการที่ลีกาวันของอินโดนีเซีย กลายเป็นแบบอย่างให้กับประเทศอื่นๆในอาเซียน ปัญหาการชกต่อยไม่ได้ซึมซับเฉพาะแค่ประเทศในอาเซียนเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ คนพวกนี้คงจะไม่อยากเล่นฟุตบอลอีกต่อไป มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชากล่าวว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่แย่มาก รวมไปถึงคนไทยด้วย ไทยก๊อปปี้ ไทยโจร ประเทศไทยเท่ากับ 0000 คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ แบนประเทศไทยจาก AFC ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ในการต่อสู้ครั้งนี้ ใครคือผู้เล่นที่ดีที่สุดในการต่อสู้ มุมมองท่านต่อมาเป็นชาวอินโดนีเซียครับ เช่นเดียวกับประเทศอินโดนีเซีย ไวรัสสามารถแพร่กระจายไปได้ทุกที่ คอมเมนต์ถัดมาเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ธีราทรบุญมาทัน เก่งในเรื่องของการต่อสู้มาก แต่ไม่เข้าร่วมกับพวกเขาหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชาครับ Thailand no Thai fight yes และมุมมองของชาวอาเซียนท่านสุดท้ายเป็นชาวเวียดนามกล่าวว่า ประเทศชาติอับอายขายหน้าหมด ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด และ IC Photo จาก www.sohu.com ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวจีนและชาวอาเซียน หลังเกิดเหตุตะลุมบอลระหว่างทีมเจ้อเจียงกับทีมบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ในศึก ACL ฤดูกาล 2023-24 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ